สวัสดีค่ะนุกนิก AF6 นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะนุกนิกก็มางานเปิดตัวค่ะอัลบั้มเอเดบูทง AF6 The Album นะคะ วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวครั้งแรกของพวกเรานะคะ กับงานเพลงทั้ง 12 เพลง อยากฟังกันละสิแหม เพราะทุกเพลงค่ะบอกให้แล้วก็อัลบั้มเนี่ยนะคะ วางแผงวันที่ 22 ธันวาคมนะคะ สำหรับใครอยากรู้เพลงของหนูแล้วก็เพลงเศษนะคะ ก็ได้ออกมาให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดกันแล้วที่ www.truemusic.com นะคะ สามารถหาโหลดกันได้ ไม่ใช่ของหนูอย่างเดียวด้วยของเพื่อนๆด้วยทั้ง 12 คนเลย แล้วก็เรื่องเพลงเศษเนี่ย MV เนี่ยก็ได้ทำการถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่คะพระเอกเขาหล่อมากค่ะน้องรอย โอ้หล่อมากค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามดูนะคะทุกผลงานของหนูเลย แล้วก็ทุกผลงานของเพื่อนๆที่กำลังออกมานะคะ ก็รับรองว่าสนุกมากๆแน่ๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณโปรดิวเซอร์นะคะ ที่ยิ่งใหญ่ของเราคือพี่ตู่ภพธรนะคะ แล้วก็โคบอยที่ช่วยกันมาทำงานเพลงเศษนี้นะคะ ให้แบบ น่าฟังแล้วก็เพราะกันถึงขนาดนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากจริงๆกับพี่บอยอนุพลและบางช้างค่ะที่กำเนิดพวกเราให้กำเนิดพวกเรามา AF6 แล้วก็ขอบคุณพี่โอทางทรูแฟนเทเชียนะคะ ที่เปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยได้ทำงานกับบริษัทเลิฟอีสและมีพี่บอยโกสิยพงษ์เป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ในการควบคุมงานนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ก็ฝากทุกอย่างไว้ด้วยละกันนะ อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่ True Life www.truelife.com นะคะ หรือ www.truemusic.com หรือทาง True ช่อง True Vision ต่างๆเจอพวกเราแน่นอนค่ะพี่บายขอบคุณค่ะ